ปีนี้คาดว่าจะถึง สี่ร้อย ล้าน
ทำรถบัสอ่ะพี่ท่องตับนี้ได้ไหมก็รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซุโควต้า
ผมจะเลือกข้อที่ผมอ่านชัดที่สุดนะฮะเพราะข้ออื่นมันตัวเล็ก
คุณทำเลสิกมาแล้วอ่ะ คุณเบนซ์เอามาแท็ก
อาเช่
เออ
จริงๆแล้ว ไอ เอส โอ เนี่ยบริษัทใช้เงินซื้อมาครับผมไม่ใช่นะครับผม ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ย้อนไปตอนนั้นนะครับก็เรียนอยู่ที่ประมาณปีสี่คณะแพทยศาสตร์จุฬาแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความหลงใหลมี passion นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวแล้วก็ชอบเรื่องของตัวรถบัสแล้วก็โอเคอาจจะไม่ได้เป็นแค่จินตนาการแต่ช่วงนั้นนะครับเรื่องของ จี ดี พี ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เห็น gap ว่ารถบัสผู้โดยสารนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่เพียงพอก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสที่เป็น passion ด้วยแล้วก็ทำให้มันเป็น commercialize ได้ด้วยก็เลยเริ่ม business เล็กๆจากตัวรถบัสคันแรกหนึ่งคัน
แม้จะเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ไม่มีความรู้ด้านการทำธุรกิจ แต่ด้วย passion ที่แรงกล้า บวกกับความมุ่งมั่นอยากทำธุรกิจจากสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อุปสรรคมากแค่ไหน ด้วยความสู้ไม่ถอย กัดไม่ปล่อย ทำให้ธนัทวิทย์ทราเวลเติบโตอยู่มาได้นานกว่า ยี่สิบ ปี จากที่มีรถบัสเพียงหนึ่งคัน ปัจจุบันมีรถบัสให้บริการเช่าถึง สองร้อยห้าสิบ คันค่ะ
ธนัทวิทย์เทเวลกรุ๊ปพร้อมสามสี่
มืออาชีพด้านการขนส่งผู้โดยสารใส่ใจในงานบริการมุ่งพัฒนางานคุณภาพและความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องเฮ้
การเรียนแพทย์ได้สอนให้คุณธนัทเห็นถึงความสำคัญและคุณค่าของชีวิตคน เมื่อทำธุรกิจรถบัสที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ธนัทวิทย์ทราเวลจึงเน้นที่คุณภาพมาตรฐานด้านความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ได้แข่งเรื่องของความหรูหราของตัวรถไม่ได้แข่งเรื่องราคาถูกแต่แข่งด้วยของความเป็น standard เรื่องของความปลอดภัยพอเรามี core value เราเห็นคุณค่าของเราชัดเจนเราต้องทำสิ่งนี้ให้สังคมรับรับรู้ให้เกิด awareness รับรู้ว่าถ้าคิดถึงการเดินทางคิดถึงความปลอดภัยคิดถึงธนัทวิทย์นะถ้าเราสามารถ deliver หรือส่งมอบคุณภาพบวกกับความปลอดภัยได้แล้วครับยังไงเราก็เป็นแบรนด์ที่ผู้โดยสารผู้ใช้บริการเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็เลือกใช้ของเรา ใน day one ที่เริ่มธุรกิจครับผมทำหน้าที่ทุกอย่างครับ ตั้งแต่รับงานพิมพ์ใบเสนอราคาส่งใบเสนอราคาทำใบแจ้งหนี้เก็บเงินดูการชำระเงินดูทุกอย่างเคยมาล้างรถด้วยทำความสะอาดรถด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้เราเนี่ยใน day one ที่เริ่มเนี่ยก็คือจิ๋วๆทั่วไปแทบจะหลักหมื่นหลักพันหลักแสนแต่ทั้งปัจจุบันเนี่ยเราเองก็มีรายได้ช่วงก่อนโควิดก็แตะๆเกือบเกือบสามสิบล้านแต่ช่วงโควิดเนี่ยก็ชะลอก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยตอนนี้ก็ปีนี้ก็กลับมาคาดว่าปีนี้นะครับก็น่าอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยล้าน
สี่ร้อย ล้าน โอ้โห ปังสุดๆเลยค่ะ แต่ไม่ได้ปังเฉพาะรายได้นะคะ ยังมีรางวัลต่างๆ มาการันตีคุณภาพมากมายหลายรางวัลเลยค่ะ
ทุกธุรกิจต้องการความสำเร็จและทุกความสำเร็จย่อมมี SECRET ของตัวเอง ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เอส เอ็ม อี Secret จับเคล็ดรวย MASTER และทั้งหมดนี่คือทีมสายลับจับเท็จของเราในวันนี้ครั
สวัสดีคร
บ
สวัสดีครับ
ับ
เจ้าของธุรกิจระดับ master นะครับ ที่จะมาร่วมแชร์เคล็ดรวยกับพวกเราในวันนี้ ธนัทวิทย์ทราเวล
สวัสดีครับ Work hard Work smart เพื่อส่งมอบคุณภาพควบคู่ความปลอดภัย Comfort and Safety on the road ครับ
สุดยอด วันนี้ขอให้ทีมสายลับนะครับ เริ่มต้นจากการล้วงความลับออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ได้เวลา จับเคล็ดรวย อ่ะซักเลยครับผม เดี๋ยวอะไรเรียกว่าเป็นหมอคืออะไรฮะ
เขาก็เป็นนายแพทย์ใช่ไหมฮะ
เอออ่า
เรียนจบที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาครับแล้วก็ไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลรามาตอนเรียนอยู่ปีสี่ก็เริ่มธุรกิจตั้งแต่ day one ก็เริ่มจากรถบัสหนึ่งคันแล้วก็ค่อยเติบโตมาเรื่อย
ตั้งแต่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถมาอุปสรรคครั้งไหนที่ใหญ่ที่สุดจนท้อถอยจะเลิกทำมีไหมฮะ
ก็ไม่เคยมีคำว่าเลิกทำครับแต่อุปสรรคมีมาไม่หยุดไม่หย่อนครับช่วงของเอ่ออาจจะมีเรื่องของสนามบินในช่วงการปิดเรื่องของช่วงโควิดเพราะโควิดนี่มันกินระยะเวลานานถึงสามปี
ครับ
แล้วก็ของธุรกิจเราคอหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเอ่อท่องเที่ยว
ทำรถบัสอะ พี่ท่องตับนี้ได้ไหมรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถ
อะไรของมึงเนี่ย
ไหนลองตัวอย่างไหนลองตัวอย่างอย่าไปขำดิเดี๋ยวเขาจะได้ดูตัวอย่างเอาดู
อ่า ผมว่าเอาเอาเวลาเวลาตลกเล่นอะมี
มันมีอะไร
เออ
รถมีรถอะไรบ้าง
อ่ามีอะไรบ้าง
ต้องเริ่มจากรถบัสก่อนนะ
เออเออ
อ่า
เออก็รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซุโคโบต้าฮอนด้าคาวาซากิอีซูซุอ่า
อ่าตัดนี้ได้ไหมฮะ
ต้องขออภัยเลยครับไม่ได้ครับผม
พี่ว่าอะไรคือจุดเด่นของธนกิจ
จุดแข็งน่าจะอยู่ที่ตัวรถตัวคนแล้วก็ตัวระบบโดยให้ความสำคัญมากที่สุดกับตัวระบบคนนี่ก็สำคัญ การลงทุนที่คนนะครับมันเหมือนเป็นการลงทุนที่เป็นการลงทุนระยะยาวทำให้บริษัทเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตการเติบโตแบบมั่นคงก็คือตัว sustainable
ได้ข้อมูลประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมอ่ะหมดเวลาจับเคล็ดครับผม
ครับ โอ้
วันนี้มีห้าข้อด้วยกันครับไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ถึงเวลาที่ทีมสายลับจับเคล็ด เอส เอ็ม อี Secret จะต้องมาจับเคล็ดรวย กันแล้วล่ะค่ะ ว่าสามเคล็ดรวยของคณะทริปทราเวลมีข้อใดบ้าง
นี่ข้อหนึ่งนะฮะสร้างมาตรฐานธุรกิจรถทัวร์ด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ ข้อสองครับเปลี่ยนรถสันดาปเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อส่งสิ่งแวดล้อมที่ดีกับลูกหลานไปเลยสามครับ transform บริษัทรถทัวร์ธรรมดาสู่การเป็น Tech Company อ่าสี่ครับเมื่อดำเนินธุรกิจได้กำไร แล้วก็มีความมั่นคงในธุรกิจแบบนี้แล้วนะครับต้องเริ่มคืนสิ่งดีๆกลับให้สังคมเต็มที่ ข้อห้าครับใส่ใจในความปลอดภัยจากแนวคิดแบบบุคลากรทางการแพทย์พี่แอนคิดว่าข้อไหนในห้าข้อนี้คือข้อเคล็ดจริง
ช่วงนี้มันต้อง tech ไง
อ๋อ
คือ เอส เอ็ม อี อะค่ะ ต่อไปนี้ นามสกุลอะไรก็แล้วแต่ต้องลงท้ายด้วย tech เสมอ
อ่าคุณจะทำอะไรตอนนี้ธุรกิจอะไรตอนนี้ต้องเอามีเทคเข้ามา
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็น Agri-Tech ก็คือการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการเพาะปลูกหรือทำการเกษตรนะคะ
อ่า ครับ
เพื่อให้เป็นอุตสาหกรรม
พี่แอนเลือกข้อสามว่าเป็นข้อเคล็ดจริงนะครับก็คือ transform ธุรกิจรถทัวร์ปกติธรรมดา
ครับ
ให้กลายเป็น tech company ให้ได้อ่าอ้าวมาที่พี่เบนซ์อาปาเช่ของเราบ้างนะครับเลือกข้อไหนฮะ
ครับ ผมจะเลือกข้อที่ผมอ่านชัดที่สุดนะฮะเพราะอีกหนึ่งมันตัวเล็ก
คุณคุณทำเลสิกมาแล้วอะ คุณเบนซ์อัปเทค
อาปาเช่
ทำเลย
เออ
เมื่อเช้าหยิบ
พี่แอนบอกว่าต้องลงท้ายด้วยเทค
อ๋อต้องมีเทคแล้วอ๋อ
สมัยนี้ต้องลงท้ายด้วยเทคเบนซ์อัปเทค
เมื่อเช้าหยิบแว่นกูหยิบแว่นมาผิดมันลืมมาใส่เลนส์ให้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้า
มัน มันลืมใส่เลนส์มาก็เลย ผมคิดว่านะฮะความปลอดภัยต้องมาก่อนอันดับหนึ่งเดี๋ยวนี้มันมีข่าวเรื่องคนขับ
อืม
error ที่พี่แอนบอกเนี่ย
อ่า
ใช่ใช่
บางทีไปดื่มไปเสพไปอดนอนอะไรมาไม่รู้ไปลงข่าวผมว่าข้อห้าฮะใส่ใจความปลอดภัยด้วยแนวคิดบุคลากรทางการแพทย์
อ่า อืม มาถึงพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มบ้างพี่จุ๊บจิ๊บเลือกข้อไหนฮะ
ครับ ผมว่าข้อหนึ่งครับ
อ่า
สร้างมาตรฐานธุรกิจ รถทัวร์ด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ
อ๋อ
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาได้มาตรฐานเขาดูแลใส่ใจจนได้มาตรฐานรองรับมาแบบนี้ก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจเดินทางไปกับพี่เขาได้ทุกที่
แต่ข้อสองนี่ก็น่าสนใจนะฮะถูกไหม
อี วีอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่กำลังทำอยู่แล้วก็ยังยังยังใช้เวลากับ
อืม
อี วี สักพักหนึ่ง
อืม
ก็เลยไม่ใช่เคล็ดรวยของเขาที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้
ครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ สี่ที่ข้ามไปนะครับต้องเริ่มคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมเต็มที่ทำไมไม่เลือกข้อนี้ฮะ
ผมคิดว่าแกไม่น่าจะทำเพื่อสังคมขนาดนั้น
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไปพูดอะไรขนาดนั้นดูเดี๋ยวคอตกเลยนะ
งั้นมาดูดีกว่าว่าจริงหรือไม่จริงนะครับข้อที่หนึ่งนะครับสร้างมาตรฐานธุรกิจรถทัวร์ด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับนี่คือข้อเคล็ดจริงหรือเคล็ดหลอกครับพี่นัท
เคล็ดจริงครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เนื่องจากว่าผู้บริโภคจะซื้อสินค้าและบริการของเราอ่ะเราต้องทำให้เขามั่นใจก่อนจริงๆแล้ว ไอ เอส โอ เนี่ยบริษัทใช้เงินซื้อมาครับผม
นะ
ไม่ใช่นะครับผม
เฮ้ยตอบแบบออนไลน์ว่ะ
พี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับก็คือว่า
ไปแวะเล่นมุกซะแล้ว
ในส่วนของตัวมาตรฐานไอ
เออ
เอส โอ เนี่ยคือเราอ่ะไม่ได้ทำตามที่ ไอ เอส โอ บอกให้ทำ
เออ
เนี่ยต้องต้อง clarify ให้ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศเข้าใจเลย
อ่า
คือในกระบวนการผลิตกระบวนการบริการที่เราทำอยู่เนี่ย
อืม
เราอาจจะมีการปรับบางโมดูลบางฟังก์ชันให้มันได้มาตรฐานและนำสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละไปขอการรับรอง
อืม มาฮะข้อสามครับพี่แอนเลือกไว้ว่า transform บริษัทรถทัวร์ธรรมดาสู่การเป็น tech company ข้อนี้เป็นข้อเคล็ดจริงหรือ เคล็ดหลอกครับ
เป็นเคล็ดจริงที่ถูกต้องล้านเปอร์เซ็นต์และเป็นโลกของ
โอ้โห
future ครับผม
เห็นไหม
ระดับด็อกเตอร์
ยังไงฮะ
สมควรได้รางวัลซ้ำสอง
การคิดนวัตกรรมการบริการใหม่ๆ อะไรก็ตามที่มี newness และ commercialize ได้ scale up ได้เนี่ยอันเนี้ยต้องเอาเข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ ไอ ดี อี คือรับมาก่อน drop เนี่ย driven มาก่อน แต่ถ้าจะดีกว่าต้องเป็น ไอ บี อี ให้ได้คือ Innovation Based Enterprise อย่างที่บริษัทเนี่ยเริ่มแล้วที่เราจะต้องสร้างฐานนวัตกรรมด้วยตัวเราเองในเรื่องของการดีไซน์ตัวรถทำไงล่ะ ให้น้ำหนักมันเบาลง เพราะน้ำหนักเบา load balance น้อย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน เชื้อเพลิงก็ยิ่งน้อย
ครับ
ธุรกิจก็ยิ่งมีกำไรทำไงล่ะ ที่เราจะมีนวัตกรรมการบริการ นวัตกรรมการตรวจปล่อยรถ low call แล้วก็รวมทั้งตัวที่เป็นตัวสาย tech ที่ต้องมีตัวแอปพลิเคชันทำไงที่จะมี driver app มี passenger app นะครับ แล้วก็ตัว admin panel ถ้าเรามี สาม ส่วนอันนี้มันก็จะทำให้เกิดการเชื่อมโยง connect กัน
คือ tech เนี่ยมาช่วยลดต้นทุนมาช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจด้วย แล้วก็ทำให้ธุรกิจเติบโตได้นะครับข้อสามนี่ข้อเคล็ดจริงนะครับไปข้อ
ครับ
พี่แจ็คครับ
สุดท้าย
ผมกลัวถูกสองคนแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ อะไร ทำไมฮะ
อ่า
กลัวเป็นผมแล้วเกิน
ตอบไปแล้วนะฮะห้าครับใส่ใจในความปลอดภัยจากแนวคิดแบบบุคลากรทางการแพทย์เป็นข้อเคล็ดจริงหรือเคล็ดหลอกครับ
เคล็ดจริงครับผม
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ก็คือช่วงที่เราเป็นนักเรียนแพทย์ประมาณ หก ปีครับเราก็ถูกหล่อหลอมเจตคติทัศนคติด้านความปลอดภัย
ครับ
ถ้าโจทย์คือความปลอดภัยทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้เกิดความปลอดภัย แล้วก็มาคิดเรื่องของ อาร์ ที เอส Performance Factor คือปัจจัยสัมผัสความเสี่ยง ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างล่ะ ที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่จะเกิดความไม่ปลอดภัย เช่น Over Speed ความเร็วเกิน ความเหนื่อยล้าจากการขับขี่เกิน เรื่องของการตรวจเช็ครถ เรื่องของการตรวจแอลกอฮอล์ตรวจสารเสพติด รวมทั้งเรื่องของการ educate การอบรม training ตัวพนักงาน
แนวคิดถือว่าสุดจริงๆนะฮะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเติบโตขนาดนี้
Mindset อืม
เออ
อืม
เรื่องของการเปลี่ยนเอ่อรถจากสันดาปเป็น อี วี ฮะยังไม่ใช่เคล็ดรวยในปัจจุบันแต่มันก็น่าสนใจนะฮะ
อืม
คือข้อนี้ที่มันหลอกคือการใช้ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ เอส เอ็ม อี ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทีเดียวทั้งหมดได้ ยกอย่างเช่นรถ อี วี คันละ แปด ล้าน เราเปลี่ยนทีเดียวที่ต่าง สองร้อย คัน หนึ่งพันหกร้อย
อืม
ล้าน มันเป็นไปไม่ได้ครับ เราต้องมีการวางแผน
ครับ
อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า New S Curve ครับ คือมันไม่ใช่เป็นเคล็ดรวยที่ผ่านมา แต่เป็นเคล็ดรวยในอนาคตครับผม
สิ่งที่ต้องทำ
อ๋อ
โอ้โห
แน่นอนในอนาคตนะฮะอีกข้อหนึ่งนะฮะดำเนินธุรกิจที่ต้องคืนกลับสิ่งดีๆสู่สังคมอ่ะคือต้องดำเนินธุรกิจจนกำไรและพอนั้นก็อาจจะได้แบ่งกำไรไปข้อทุก
เป็นไง
อืม
ธุรกิจก็ทำแบบนี้
เรื่อง ซี เอส อาร์ เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ดีกว่านั้นเราทำ ซี เอส อาร์ in process คือเราทำดีในกระบวนการของเรา เช่นเราเลือกรถห้าง รถที่มีระบบ เอ บี เอ บี เอส ซึ่งจะแก้ pain point เรื่องของรถทัวร์เบรกแตกตกเขาอุบัติเหตุ
อ่า
เรามีการเป่าแอลกอฮอล์ทุกเที่ยววิ่ง นั่นก็คือเรารับผิดชอบกับผู้โดยสารตลอดเวลาแล้ว
อ่า
เรามีการตรวจเช็ครถตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย ซี เอส อาร์ ของเราครับคือเราไม่ได้ทำทั้งมีกำไรแล้วไปทาสี
ไม่ได้คำนึงถึงตอนกำไร
ไปนั่นครับ แต่เราทำตั้งแต่
อ๋อ
day one ตั้งแต่เริ่ม
โอ้โห
เพราะฉะนั้น ซี เอสอาร์ in process ผมคิดว่ามันจะมีผลยั่งยืนกว่า ซี เอส อาร์ after process ครับผม
ทีนี้พี่แอนครับสสวเองเนี่ยห้าปีซ้อนกับเขาไม่ต้องเห็นอะไรบางอย่างแล้ววันนี้เองเนี่ยสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่สสวส่งเสริมเนี่ยมันจูนมันตรงกันยังไงบ้างพี่แอนนะ
น้องเขาเนี่ยเขาจะวาง strategy หรือว่าโมเดลในการทำ business ที่ดีนะคะคือคือ based on ความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะแล้วก็คุณภาพเป็นหลักค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ดี เริ่ม อืม อืม
sustainable ก็คือทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนเราเห็นการเจริญเติบโตนั้นมาตั้งแต่ตั้งแต่แรก
อืม ยั่งยืนครับ
ๆ เลยนะคะ
อืม ครับ
จนตอนนี้เข้ามาถึงตรงนี้ เรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดหรือว่าเขาเรียก Smart เอส เอ็ม อี นะคะก็คือของสสวแล้วนะคะ
ของสสวแล้ว รถของธนัทวิทย์นะฮะที่บอกว่าตั้งแต่เริ่มนะฮะ
ครับ
ดีไซน์ให้ดูเรียบหรูนะครับระบบความปลอดภัยเขาเป็นอย่างไร
อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาอีกสองคนไปเล่นที่รถก่อนนะฮะพี่แอนครับ
ไม่ใช่ฮะทำทำไมเทปอื่นก็เอามาไว้ตรงนี้ทำไมไม่เอารถเข้ามาที่สตูฮะ
อ่าตอนแรกจะทุบประตู
ขับเข้ามาได้เลยครับขับเข้ามาได้เลย ถอยเลยครับถอยมาเลย
ไปดูข้างนอกดีกว่า มันแคบแล้ว
เข้าไม่ได้รถรถรถบัสคันใหญ่ครับ
ใหญ่
อ๋อ
เดี๋ยวไป
ขนาดไหนพี่
ใหญ่ขนาดไหนเอ้าไปดู product เขาใหญ่เลยต้องใช้พื้นที่ด้านหน้าเออ เอ้าเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยที่บอกว่าเออเป็นระบบ วี ไอ พี เบาะนั่งสบายกว้างขวางจริงไม่จริงขึ้นไปดูหน่อย จริงครับป้า
เชิญครับ
อ่าไปไป
ก็ในส่วนของ Product ตัวนี้ครับก็จะเป็นรถที่เป็นรถแบบเกรดพรีเมียมครับก็คือเราจะเน้นเรื่องของความเรียบหรูของตัวรถตอบโจทย์การใช้งานคือคืออาจจะเรียบง่ายแต่ว่าเน้นที่ตัวฟังก์ชันครับรถคันนี้ก็โครงสร้างแชสซีเนี่ยก็เป็นแชสซีที่นำเข้าจากตัวสวีเดนเพราะฉะนั้นจะได้เรื่องของตัว World Class Standard เรื่องของความปลอดภัยความนิ่มนวลมีระบบเบรกเอ
ความปลอดภัย อ่า
บี เอส มี Retarder ส่วนภายในตัวถังรถเนี่ยเราก็ออกแบบให้มันแบบเรียบหรูอย่างตัวอย่างเพดานก็ใช้เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตน้ำหนักเบา
อ่า
ตัวเบาะก็ใช้เป็นเบาะ
อ่า
วี ไอ พี สองหนึ่ง แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้ plaswood ก็คือรักโลกด้วยไม่ใช้ไม้จริงแล้ว
อ่า
เราสามารถลดน้ำหนักตัวรถเนี่ยได้ถึง สอง ตัน สองพัน กิโลจากตัวรถบัสทั่วไป เพราะวัสดุมันเบาลงครับน้ำหนักที่โหลดลงรถก็จะน้อยลงทุกวันที่วิ่งคือทำเงิน แต่ถ้าเกิดเราตัวใหญ่เพลท
อ่า อ่า
ก็ทุกวันที่วิ่งก็มีแต่กินน้ำมัน
ผ่านมัน
ขอบเนี่ยเป็นหนังตรงกลางเนี่ยเป็นผ้ามันจะทำความสะอาดได้ง่ายเรื่องของสุขอนามัย ส่วนผ้าตรงนี้นั่งแล้วมันจะไม่ร้อนครับแล้วก็ตรงนี้ลองจับดูครับข้างในจะเป็นแอร์ lumbar ครับเป็นลมครับพนักเราเนี่ยจะไม่ได้สัมผัสกับตัวที่เป็นพนักโดยตรงงั้นนั่งแล้วเนี่ยมันจะลดการเมื่อยล้าครับผมตัวเรื่องของเข็มขัดนิรภัยก็ต้องเป็นสามจุดกฎหมายเขาจะบอกแค่สองจุดพาดบ่าแต่สามจุดเนี่ยมันจะช่วยชีวิตคนได้มากกว่าอย่างข้อกำหนดกฎหมายทั่วไปรถบัสเนี่ยจะต้องมีกระจก tempered glass ก็คือกระจกที่เคาะแล้วก็ร่วมเป็นรถไฟเนี่ยอยู่แค่สองบานต่อชั้น
คอแล้วก็ร่วมเล็ก
แต่ของเราเนี่ยเลือกที่ใช้เป็น tempered glass ทั้งชั้นเพราะเราคิดว่าเสี้ยววินาทีทำไงก็ได้ให้ผู้โดยสารเนี่ยออกได้ เร็วที่สุด ที่ที่สำคัญรถคันนี้ครับจะมีระบบติดตามยานพาหนะ จี พี เอส ครับผมแล้วก็มีเรื่องของการ record ภาพและก็เสียงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บริษัทจะมีตัว control room ครับเพราะฉะนั้นที่บริษัทเนี่ยก็จะสามารถ
อ่า
record ภาพและเสียงเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าเราคุยอะไรกันส่วนหนึ่งก็คือจะมีกล้องไปที่ตัวพนักงานขับรถเพื่อจะคอยมอนิเตอร์พฤติกรรมการขับขี่ของเขาให้ขับขี่ปลอดภัย
โอ้
แล้วก็มีเรื่องของตัวกล้องที่เป็น เอ ดี เอ เอส ครับถ้าเกิดว่าทันทีที่เขาหาวก็จะมี notification เตือนเราเขาสูบบุหรี่ก็เตือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเริ่มง่วงพวกนี้ก็จะมีระบบเตือนให้
อ่า เหรอ อ่า
โอ้โหครบเครื่องครับ
นี
ข่อบคุณครับ
นะฮะ
ถ้าครอบครัวเรามาแล้วมีรถที่ปลอดภัยแบบนี้ผมว่าอุ่นใจมากเลย
นะฮะโอ้โหโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวพวกเรากลับไปที่สตูนะครับผมอ่าเชิญครับ
ครับผม
ถอยแล้วครับพี่ถอยเลยอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยแล้วครับ
โอ้ โห
เอกเอกเอกพี่เอกเอกไอ้มือ โอ้
ก่อนเข้ารายการนะไอ้ไอ้คนนี้เอามือถอยเข้าจอบอกว่าเฮ้ยเบนซ์จริงจังนะวันนี้ไม่เล่นนะ
ย
แล้วดูเนี่ยเอารถมาเล่นนะเมื่อกี้กูยืนดูอยู่
ที่จะให้ดูนะครับก็คือรางวัลการันตีนี่ได้จริงๆนะฮะ
นี่ นี่
เอออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะในเครือข่ายของสสวเองเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่ได้รับรางวัลแบบนี้เช่นเดียวกันก็เนี่ยได้โค้ชดีๆได้รุ่นพี่คำแนะนำดีๆไปก็ไปพัฒนานะครับแล้วก็รับรางวัลการันตีกันแบบนี้วันนี้ใน เอส เอ็ม อี Secret จับเคล็ดรวย MASTER ครับขอเพิ่มให้อีกสักหนึ่งแผ่นก็แล้วกันนะครับ
โอ้โห
certificate ว่าวันนี้ฮะเราได้รับความรู้จาก master ตัวจริงเรื่องของการทำธุรกิจรถบัสเพื่อการทัศนาจรนะครับเดี๋ยวพี่แอนนะครับมอบ certificate จากรายการของเรานะครับมอบให้ธนวิทย์ทราเวลครับผม ต้องติดตามนะว่าคราวหน้าเนี่ย master จะเป็นใครและความรู้เรื่องอะไรครับจะมาช่วยพัฒนา เอส เอ็ม อี อย่างพวกเราแต่ว่าสำหรับใครที่กำลังทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี อยู่นะครับแล้วอยากจะพัฒนาธุรกิจของตัวเองโดยมีโค้ชเป็นสสวอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี แบบนี้แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรก็ติดตามสสวได้ที่แอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect Social Media Facebook ออสเม สสวเว็บไซต์คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือยกหูโทรหา call center ของสสวหนึ่งสามศูนย์หนึ่งได้เลยครับทุกธุรกิจต้องการความสำเร็จและทุกความสำเร็จย่อมมี secret เป็นของตัวเองติดตามได้คราวหน้ากับ เอส เอ็ม อี Secret จับเคล็ดรวย MASTER
ธนวิทย์เนี่ยเหมือนเป็นผู้ประกอบการที่ ติดต่อกับเรามานานนะคะเราเห็นการเจริญเติบโตของเขาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ ตอนนี้เติบโตไปจนถึง สามถึงสี่ร้อย ล้านแล้วนะคะเพราะว่านำเอาความรู้ทางด้านการแพทย์และบริการต่างๆเข้ามาใช้เป็นจุดที่สร้างความแตกต่างให้ กับ ลูกค้าที่มาใช้บริการรถ อี วี ก็ถือเป็นหนึ่งในธุรกิจสีเขียวนะคะซึ่งจะมี carbon footprint นะคะรวมถึงขายคาร์บอนเครดิตหรืออะไรต่างๆตอนนี้ทางภาครัฐก็ ทำนโยบายออกมาเพื่อตอบโจทย์แล้วก็ส่งเสริมผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจสีเขียวมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาษีการนำเข้านะคะหรือว่าการผลิตรถ อี วี รถไฟฟ้าเนี่ยก็มีแต้มต่อให้หรือมีเงินสนับสนุนให้แล้วก็ยังรวมไปถึง Green Loan ก็คือมีเงินกู้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะสำหรับธนาคารของภาครัฐเองค่ะ พนัสวิทย์ทราเวลเนี่ยสามารถที่จะมาใช้บริการหรือว่ามาปรึกษาเราก็ยินดีนะคะที่จะให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะรวมทั้ง เอส เอ็ม อี รายอื่นๆด้วยนะคะที่มีความคิดที่อยากจะประกอบกิจการหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเอ่อ Zero Waste หรือว่าจะเป็นพวก Green Energy หรือเป็นเกี่ยวกับ Green Product นะคะได้ทั้งนั้นขอให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิประโยชน์ในทาง เอส เอ็ม อี Connect Application นะคะเพื่อเชื่อมโยง เอส เอ็ม อี กับบริการสสวนะคะสามารถลงทะเบียนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี เพื่อเชื่อมต่อโอกาสสู่ลู่ทางแห่งความสำเร็จสสวยังมีข้อมูลดีๆเพื่อ เอส เอ็ม อี ยังมีอีกเพียบค่ะ